สวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับ กีตาร์ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าเจ้าจิ๋วฮะผมได้มันมาตั้งแต่วันอาทิตย์ใครที่ได้ดูคลิปก่อนนะครับที่ผมไปขี่รถเล่นไปออกทริปนะฮะแล้วก็ไปกินส้มตำนะ่ะ ซึ่งผมก็ก่อนหน้านั้นผมได้แวะไป ร้านกีตาร์ครับจะไปดูสายกีตาร์ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปซื้อกีตาร์ตัวนี้มาเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่าไปแล้วไปเห็นไปเจอแล้วไปจับนะฮะลองเล่นลองอะไรดูแล้วเออมัน มันก็เสียงก็โอเคนะ หมายความว่า มันอาจจะเหมาะกับการที่เอามาเดินทางอย่างนี้ครับโดยเฉพาะในตอนนี้ที่ผมเคยบอกกับทุกคนว่าผมจะเอากีตาร์มาสะพายข้างหลังนะครับแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มดแดงเนี่ยไป ซึ่งก่อนหน้านั้นผมผมเอาตัวนี้ฮะ กีตาร์ตัวนี้ก็คือสี่สิบเอ็ดนิ้ว มันก็ถามว่าถ้าถ้าขี่ไม่ไกลไม่เป็นไรครับแต่ถ้าออกทริปไกลๆหน่อยอย่างเงี้ยวิ่งสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงกลัวมันจะปลิว <laughs> ขี่ใกล้ๆมันพอได้ไงทีนี้เจ้าจิ๋วตัวเนี้ยอันนี้สามสิบสี่นิ้ว ทุกคนว่าขนาดมันต่างกันไหม อันนี้สี่ สี่สิบเอ็ดอันนี้สามสิบสี่ อ่านะครับต่างกันเยอะพอสมควรนะ คำว่าคำว่าสามสิบสี่ สี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยก็คือมันเป็นเส้นรอบวงครับเป็นเส้นรอบวงก็คือตรงเนี้ย อ่าถ้าถ้าเป็นไซส์มาตรฐานส่วนมากจะเป็นสี่สิบเอ็ดครับ อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะเป็นตัวตัวใหญ่หน่อย แต่เจ้าจิ๋วเนี้ยสามสิบสี่นิ้วมันมันเหมาะกับคนที่เรียกว่า อาจจะไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจจะไป กางตรงกางเต็นท์ไปอะไรก็แล้วแต่เดินทางเงี้ยเอาติดใส่รถหรือว่าถือไปสะพายไปเนี่ยมันง่ายเพราะมันตัวเล็กมากนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเอาไปลอง สะพายนะครับแล้วก็ไป ขึ้นคล่อมมดแดงอยู่ที่หน้าร้านเขานั่นแหละลองลองดูปรากฏว่ามันได้นะฮะมันได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ได้มาแล้วก็เลยซื้อไปลองไว้ดีกว่าใช่ไหมไหนๆก็จะทำคอนเทนต์ คลิปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็กีตาร์ไปไปไปดีดไปเล่นไปร้องเพลงด้วยเนี่ยเลยจัดตัวนี้มานะฮะ แต่ที่จริงแล้วเสียงมันอาจจะไม่ได้ว่าครอบคลุมเหมือนกับตัวนี้ฮะกีตาร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยเสียงมันมันค่อนข้างที่จะดีกว่า ดีกว่าทุกอย่างนั่นแหละเสียงดังกว่าเสียงมาเต็มทุกอย่างกว่าแต่ตัวเล็กมันก็จะก้องก้องแก๊งลงมานิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากหรอกนะก็ใช้ความพยายามในการเล่นเอา <laughs> นี่นะครับตอนแรกผมผมกล่าวว่าผมจะไปรีวิวตัวนี้เนี่ย ในที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับอาจจะขับมดแดงออกไปเป็นข้างนอก แต่จนแล้วจนรอดนะครับมันงานแล้วมี MotoGP มีอะไรด้วยผมก็เลย ไม่อยากที่จะออกไปเดี๋ยวจะกลับมาดูการซ้อมไม่ทันก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปที่นี่นะฮะเดี๋ยว อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ครับผมอาจจะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกกันนะ ผมถึงจะไป ออกทริปข้างนอกระยะสั้นๆนี่แหละเดี๋ยวเอาเจ้าจิ๋วไปลองสะพายนะครับแล้วก็ไปหาที่เล่นที่ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังเนาะ แต่วันนี้ไหนๆก็มารีวิวเจ้าจิ๋วแล้วนะครับนะ เพื่อนใจตัวใหม่ของผม <laughs> ก็จะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับเป็นเพลงที่แต่งล่าสุดไว้ ล่าสุดเลยน่าจะประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่งแต่งเพลงนี้เอาไว้ตั้งใจจะเอาไป ทำคลิปข้างนอก <laughs> มันมันไม่พร้อมก็เอาตรงนี้นี่แหละแล้วกันเนาะ ก็เช่นเคยครับผมยังไม่มีการ ใส่ชื่อเพลงลงไป สไตล์ของผมจะเป็นประมาณนี้แหละผมมักจะเขียนนะครับเขียนเพลงมาก่อนแล้วมาตั้งชื่อทีหลัง ดังนั้นใครที่ฟังแล้ว มันน่าจะชื่อว่ายังไงดีก็ลองลองตั้งขำๆมาดูนะครับว่ามันมันจะตรงคอนเซปต์จะโดนใจผมหรือเปล่า <laughs> เป็นเพลงอกหักนะฮะ <coughs> เนื้อผมก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะถ้ามีหลงหลงลืมลืมก็ขออภัย <laughs> รีบออกตัวไว้ก่อน เดี๋ยวอาจจะเอาไปอาจจะเอาไปเล่นในไลฟ์สดด้วยนะครับในไลฟ์สดช่อง Biker Man ด้วยนะถ้าถ้าเกิดโอกาสมี ได้ยินไม่รู้ได้ยินเปล่าไม่รู้ กลัวว่าเสียงคนมันจะท่วมกีตาร์ก่อนกีตาร์ยิ่งตัวเล็กเดี๋ยวยิ่งเบา สุดท้ายฉันก็เจ็บ อยู่เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือความปวดร้าว คนที่ต้องเศร้า และปวดใจ ถูกทำร้ายจากคนที่เคยรัก บอกว่าทิ้งเขาไม่ลง พูดตรงๆไปเลยดีกว่า หากไม่พร้อมก็บอกกันมา แกล้งทำว่ารักทำไม หลอกให้ฉันลงมอบใจทุ่มเทไปทั้งชีวิต ก็เธอมันใจร้ายเกินไป ทำตัวสองใจอย่างนี้ อยากจะมีฉันแต่ไม่ลืมเขา จะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนฉันคงไม่ทนให้ใครเขาว่าถูกกล่าวหานินทาว่าเป็นชู้ทั้งทางที่รู้ความจริง ว่าเธอทิ้งเขาไม่ลง บอกว่าทิ้งเขาไม่ลง พูดตรงๆไปเลยดีกว่า หากไม่พร้อมก็บอกกันมา แกล้งทำว่ารักทำไม หลอกให้ฉันลงมอบใจทุ่มเทไปทั้งชีวิต ก็เธอมันใจร้ายเกินไป ทำตัวสองใจอย่างนี้อยากจะมีฉันแต่ไม่ลืมเขา จะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนฉันคงไม่ทน ให้ใครเขาว่าถูกกล่าวหานินทาว่าเป็นชู้ทั้งทางที่รู้ความจริง ว่าเธอทิ้งเขาไม่ลง โอเคฮะก็ชื่อเพลงคนสองใจดีไหม <laughs> ก็มันเป็นเนื้อหาที่อกหักนั่นแหละนะครับฟังแล้ว อาจจะตัดพ้อนะครับอาจจะประนามคนบางคนอะไรทำนองนั้น แต่ก็ย้ำนะครับว่ามันก็เป็นจินตนาการนะฮะที่ที่ที่ใส่ลงไป <laughs> กลัวไงต้องรีบต้องรีบดักไว้นะครับอาจจะมีเพื่อนๆฟังแล้วแอบแซวเอ๊ะว่าคุณปุ้ยพี่ปุ้ยไปเจออะไรมาไปเจอคนใจร้ายใจดำคนสองใจมาหรือเปล่าถึงได้ไอเดียมาแต่งเพลงแบบนี้นะครับมันก็ คนที่ชอบแต่งเพลงนะฮะผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะเป็นระดับไหนอย่างระดับมือสมัครเล่นอย่างผมนี้ก็ได้ก็ ก็มักจะชอบคิดนะฮะชอบจินตนาการเรื่องนั้นเรื่องนี้เอามาร้อยเรียงนะครับเป็นเรื่องราวเป็นบทเพลง อ่านะครับบางทีไปพบไปเห็นอะไรมาอย่างนี้ก็มักจะมีสิ่งที่อาจจะแตกต่างจากคนทั่วไปในการนำเสนอนะครับสามารถที่จะคิดประดิษฐ์ประดอยนะครับเป็นเรื่องราวเป็นเนื้อหาออกมาได้นะครับใส่ความสามารถทางดนตรีเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะฮะนั่นนั่นก็คือ เอ่อ สิ่งที่ผมนำเสนอไป ก็ อัดรอบเดียวนะครับเสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนแรกผมว่าจะตั้งใจอัดหลายๆรอบนั่นแหละแต่มาดูเวลาแล้วเดี๋ยว MotoGP ก็จะมาแล้วนะฮะ แล้วอีกอย่างผมยังยังไม่ได้โทรศัพท์กลับบ้านเลยอะโทรไปรอบนึงแล้วนะฮะโทรโทรไปคุยกับแม่แต่ยังไม่ได้คุยกับพ่อเดี๋ยวพ่อจะน้อยใจ <laughs> ว่าผมจะต้องโทรคุยกับครอบครัวเดี๋ยวทุกวันอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยก็วันละครั้งสองครั้งนะฮะ ก็เลยรีบมา ก่อนนะก็เลยเอาเป็นรอบเดียวเลยมันจะออกมาจะร้องเพี้ยนร้องผิดร้องถูกอย่างไรช่างมัน <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่เปิดให้เพื่อนๆที่ติดตามผมมาโดยเฉพาะในช่อง Biker Man น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับที่ดูผมอยู่ตอนนี้ก็มามาจากเรื่องราวของ MotoGP เรื่องราวของรถแข่งของ เอฟ วัน หรือของ Big Bike ของมอเตอร์ไซค์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยที่เราเราตามกันมานะครับแต่ผมก็มีมุมมองในเรื่องของการ ท่องเที่ยวเอ่ยนะครับการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์การแต่งเพลงหรืออะไรต่างๆที่จะค่อยๆทยอยนะครับปล่อยออกไปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ได้รู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ รวมทั้งอาจจะมีกิจกรรมอะไรได้ทำร่วมกันหรือเปล่านะครับในวันข้างหน้าโดยเฉพาะกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเราอาจจะไปรวมกลุ่มกันทำอะไรดีๆงามๆนะครับเพื่อคนที่ด้อยโอกาสในเรื่องต่างๆที่เราเห็นพ้องต้องกันเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงนะว่ามันจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับเพลงนี้ก็ ถือว่าอ่ะลองให้ฟังกันเนาะเป็นไงให้เจ้าจิ๋วผ่านไหม จริงๆในกีตาร์แบบนี้มันมันก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะมันเหมาะกับน้องๆหนูๆนะครับ ผู้ที่อาจจะเริ่มต้นฝึกกีตาร์อาจจะ ในวัยประถมนะฮะอาจจะยังมือนิ้วยังไม่ได้ใหญ่พอยังไม่ได้ยาวพอเงี้ยมันจะ จับยากหน่อยนะครับถ้าเป็นกีตาร์ไซส์ใหญ่ๆทั่วๆไปอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเอาตัวเล็กๆสามสิบสี่นิ้วมันง่ายแต่ ผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามเนี่ยผมเห็นก็เล่นกีตาร์ตัวเล็กแบบนี้เยอะนะมันเหมาะกับผู้หญิงด้วยฮะเพราะผู้หญิงก็ body ร่างกายไม่ใหญ่นะครับ มือไม้ก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนผู้ชายดังนั้นก็กีตาร์สามสิบสี่นิ้วเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่สำหรับผมผมก็ว่ามันโอเคนะครับโอเคในในในระดับหนึ่งนะคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อาจจะไปหาทาง modify มันใหม่นะครับอาจจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแต่เดี๋ยวขอเอาไปออกทริปสักทริปหนึ่งก่อนผมซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยผมยังไม่ได้เอา ขึ้นหลังมดแดงเลยนะครับนอกนอกจากตอนที่เอากลับมานั่นแหละ <laughs> คือตั้งใจว่าจะไปนู่นไปนี่นะครับแต่สุดท้ายมันก็อย่างที่หลายๆคนเข้าใจแหละผมค่อนข้างเครียดเรื่องงานพอสมควรในตอนนี้ ก็เพิ่งจะสาสางได้ในเมื่อเมื่อวานนี้เองนะฮะดังนั้นวันนี้ก็เลยมีมีเวลามามามาทำคลิปแต่ไม่ได้ออกไปข้างนอกซะงั้น อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคลิปในบรรยากาศข้างนอกแล้วกันกับเจ้าจิ๋วตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้นะครับมันจะเป็นเพื่อนร่วมทางของผม ไปในทุกคลิปนั่นแหละถ้าเมื่อไหร่ที่ผม ขับมดแดงออกไปข้างนอกเนี่ยผมจะต้องสะพายไอ้เจ้าจิ๋วตัวนี้ออกไปนะครับก็ใครที่เพิ่งมาดูเพิ่งรู้จักกันก็ฝากรบกวนนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามหน่อยหรือใครที่ติดตามกันมาแล้วก็ถ้าเจอผ่านหูผ่านตาคลิปนี้ก็อย่าลืมแวะเวียนมาคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเด้อ สวัสดีครับ